ครับ วันนี้เราจะมาพบกับโปรโมชั่น อันนี้นะผมอะคอเดติก
เอ่อทีวี ค่ะ สี่สิบสาม นิ้วนะจ๊ะ สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ดู YouTube นะคะ เรียนหนังสือผ่านเน็ตอยู่บ้านได้นะจ๊ะคุณลูกค้าค่ะ จากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หรือจะเป็นซัมซุงนะจ๊ะ ห้าสิบห้า นิ้วเลยจ้า ดูได้ทั้งตำบลเลยนะคะ สามารถทำอะไรได้บ้างคะ สมาร์ททีวีนะจ๊ะ เชื่อมต่อ Wi-Fi บลูทูธ
ส้มตำตอนตำส้มตำอยู่ก็ดูได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตำส้มตำอยู่ก็ดูได้เลยนะจ๊ะ
โอ้โห ย่างย่างไส้กรอกด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ย่างไส้กรอกเลยค่ะตีลังกาค่ะเอาพี่ไม้ค่ะ
แล้วก็มา อันนี้หลังจาก
ต้องมาตำต้องมาต
ทีวีห้าสิบห้านิ้วไปแล้วนะครับผม ต้องมาเจอตัวนี้นะครับผม ไว้เปิดตอนแบบวงกินเหล้าอะครับผม วงกำลังแบบแซดแซดเหล้าอะแซดเหล้า
ใส่เอาใส่ตีด
กินเหล้าสายตีดอะแบบกินเหล้าสี่สิบพวกวอดก้าอย่างเงี้ยครับผม บีบมะนาวด้วยหน่อยนึงนะผมตัวนี้เลยนะผม
ตีลังกาค่ะตีลังกาเออเออเออ
เป็น soundbar นะผมปกเนี่ยครับ ปกติ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะเหมาะสำหรับสำหรับคนแบบ สายตีดนะผมแบบกินเหล้าผมแบบ
ฟัง
<laughs> กินเหล้าแบบสี่สิบสี่สิบเหล้าขาวเนี่ยครับโอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ วันนี้มาแบบพบพบกันต่อกับ
เอาค่ะเอาค่ะ
คนที่แบบอยากดูหนัง X นะครับผมซีรีส์ซีรีส์วายนะ
อันนี้เลยจ้ะ แพลตินัม
ซีรีส์วายซีรีส์วาย
อันนี้แพลตินัมเลยจ้ะ
เอาไว้ดูหนัง
หกสิบห้านิ้วเลยนะคะ
X ไหม เอาไว้ดูอะไร
เออ
เอาไว้ดูคลิป
เอาไว้ดูคลิปค่ะ เห็น
หนังวายหนังวาย
หนังวายใช่
เห็นยันเห็นยัน
นี่จะจิ้มจมูกแล้ว
เห็นยันรุดจัดเลยนะครับผม อันนี้เป็นทีวีหกสิบห้านิ้วแน่นอน
วัยรุ่นพูลวิลล่านะคะวัยรุ่นพูลวิลล่านะจ๊ะ เหมาะกับการพกติดตั้ง
ปกติเนี่ยสองหมื่นหกพัน
ใช่
เก้าร้อยเก้าสิบนะลดเหลือหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบโอเค
ตัวนี้แน่นอนเหมาะกับ ถ่ายคลิปอะดูดูคลิปดูคลิปคือไม่แบบสาวสาวสาวเงี้ย
คลิปอะไรคลิปอะไร คลิปอะไร
สาวเงี้ยสาวนั่นมีคลิปคลิปโป๊ครับคลิปโป๊
อ๋อ
คลิปโป๊คลิปเอ็กเราแบบ
พอพอพอ
เราสามารถดูได้นะครับผม
นี่ครับ
ตามกล้องก็ดูได้เหมือนกัน นี่เรามามีบริการส่งด้วย
มีบริการส่งจาก
นี่ นี่ ซื้อง่ายขายคล่องอุ้ยหวยไม่ใช่
แมว
ไลน์หรือโทรนะผมไลน์มาช็อปหรือโทรมาช็อปได้นะนี่เลยนะผมแต่เซ็นเซอร์นิดนึงอันนี้อย่าไปโทรนะ
อ่า
สั่งของนะสั่งของ
สามารถสั่งได้นะผม
หรือจะสั่งเสื้อสีชมพูก็ได้ครับเขา
อะไรวะ
อันนี้เป็นนางเอก เอ็ม วี นะฮะ
ใช่นั่นเองวินนะคะเอาอีกเอาอีก
นางเอกเอ็มวี ครับเอก เอ็ม วี
พอพอหนุ่มไม่หนุ่มมองไปเลย
เดี๋ยว
พอค่ะพอ
คลิปหน้าเราจะพามาดูอะไรอีกเดี๋ยวคอย
สวัสดีก่อน
ดูเลย
ติดตาม อี พี หน้านะครับผม วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ
เอ๋ค่ะ
เอ๋เหรอครับ
เอ๋ปรีนาจ้ะ
อืมชื่อโบครับ ชื่อโบชื่อโบอะไรนะเสี่ยโบอะเสี่ยโบ เสี่ยโบครับผมขอบคุณครับผม
บอก
เอามือปิดเอามือปิด เอามือมือวิ่งมาปิด
ปิดปิด
เอามือวิ่งมาปิดกล้อง
เออ